สวัสดีครับ ทีมงานโซล่าเซลล์บำรุงสอยดาวทำการติดตั้ง ปั๊ม Lebento ซึ่งเป็นสินค้าของบริษัทโจไดนะครับ Lebento รุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้ สี่ แผง mono half cell สามร้อยสี่สิบ วัตต์ อันนี้มาดูรายละเอียดของการติดตั้งนะการการใช้งานนะครับ การใช้งานเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะใช้ โซล่าเซลล์ก่อนนะครับ นี่โซล่าเซลล์ขั้นแรกนะ ใช้คัทเอาท์หลังเต่าโยกไปทางด้านด้านล่างนะด้านล่างคือด้านของโซล่าเซลล์นะครับตอนนี้กระแสไฟเข้ามาแล้วนะครับมาเปิดเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์อ่าโซล่าเซลล์คือตัวสีแดงตัวกลางนี่นะครับ นะตัวนี้นะครับ เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี แล้วตัวสุดท้ายคือสวิตช์ที่ใต้กล่อง control นะครับ ปั๊บนะขึ้นมาแล้วครับตอนนี้กระแสไฟเข้าไปแล้วครับ ดี ซี อ่าโวลต์ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบครับประมาณนี้นะครับ อ่าไปดูลองไปดูน้ำครับน้ำมายังเอ่ยน้ำมายังเอ่ยครับไปดูที่ อ่าท่อไปไว้ไกลครับส่งไปไกลเลยไปโทษสวนสวนทุเรียนครับเนี่ยสระใหญ่ สระใหญ่อ้าว อ้าวคนจ่ายตังค์บอกน้ำแรงมากน้ำแรงมากถ่ายเลยครับน้ำแรงมาก แรงปี๊ดเลยแรงปี๊ดเลยครับ แรงสุดๆ นะครับมีใครแก้ผ้ามาที่เจอเลย ไหน ครับน้ำแรงนะครับน้ำแรงนะครับ ครับอันนี้อันนี้โซล่าเซลล์นะครับตอนนี้ใช้โซล่าเซลล์ แผง mono half cell ยี่ห้อ บี คิว สามร้อยสี่สิบวัตต์ครับ ใช้ปั๊ม Lebento เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์สองระบบ นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับรับประกันหนึ่งปี
วันนี้น้ำน้ำหมดแล้วตัดนะ
ตัดครับน้ำแห้งตัด แห้งตัดไม่มีภาวะไหม้นะครับอ้าวตอนนี้เราไปดูที่กล่อง control นะครับเราจะเปลี่ยนจากระบบโซล่าเซลล์ ดี ซี มาเป็นใช้ไฟบ้าน มามาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนระบบปั๊บเราเริ่มต้นที่ การอ่า ปิดที่กล่อง control ก่อน off นะ off เสร็จแล้วก็มาเอาเบรกเกอร์ของ ดี ซี โซล่าเซลล์ลง แล้วเอาเบรกเกอร์ของ เอ ซี ขึ้นนะครับ แล้วก็ยกคัทเอาท์หลังเต่าไปทางด้าน เอ ซี นะครับไปด้าน เอ ซี หรือไฟบ้าน แล้วขั้นตอนต่อไปก็ อ่าตอนนี้เบรกเกอร์ เอ ซี อยู่ข้างบนแล้วนะครับกระแสไฟบ้านมาแล้วนะครับมาเปิดกล่อง control ตอนนี้ที่จออ่ายังขึ้น off อยู่นะครับ เป็นกล่อง control อ่าตอนนี้ไฟบ้านมาแล้วครับไฟ เอ ซี มาแล้ว โวลต์ขึ้นอยู่ที่อ่าสองร้อย สองร้อยแปดสิบนะตอนนี้กำลังสวิงอยู่นะครับ น้ำเริ่มมาแล้วครับน้ำมายังเอ่ยน้ำไปดูน้ำมายัง มาแล้วมาแล้วครับ ครับโวลต์อยู่ที่สองร้อยสี่สิบหก เอ ซี นะครับ ไปดูความแรงของน้ำครับ ว่าแรงกว่าไฟโซล่าเซลล์ดีโซล่าเซลล์ได้ อ่า ดูเหมือนว่าจะแรงกว่าเล็กน้อย แรงกว่าเล็กน้อย ครับ ครับความแรงใช้ได้แต่เอ่อประโยชน์ของ ปั๊มโซล่าเซลล์สองระบบถ้ามาใช้ไฟบ้านเนี่ยจะกินกระแสไฟน้อยกว่าน้อยกว่าใช้พวกปั๊มที่ใช้ เอ ซี ได้อย่างเดียว เราจะเห็นว่าค่าไฟถ้าเราใช้เราไม่ใช้โซล่าเซลล์นะเราเราใช้ไฟบ้านเนี่ย ค่าไฟจะลดลงแน่นอน ครับ ตอนนี้น้ำไหลแรงอยู่ ไฟ เอ ซี โวลต์มันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามครับสองร้อยสี่สิบสามนะครับ ครับโอเคครับ เรียบร้อยใช้งานได้ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่เลยครับ แรงสุดๆ แรงกำลังมีใครแก้ผ้ามาที่เปิดเอาเลย ไหล ครับ